สวัสดีครับทุกคนอยู่กับช่องสกาย สเกล ชาแนลนะครับ วันนี้ผมจะมีรีวิวของเล่นนะครับ อันนี้ก็คือเป็นของเล่นโปเกมอน ที่ ซื้อมาจากช้อปปิ้งนะครับ ก็จะ มีประมาณนี้ มันสามารถโยนได้นะครับทุกคนเดี๋ยวผมโยนให้ดู เอา โยนแล้วไม่ออกครับนี่ครับนี่ พอโปเกมอนออกมามันจะเป็นแบบนี้ครับ เปลี่ยนตัวก่อน ทุกคนครับผมขอไปเปลี่ยนตัวนี้ก่อนนะครับ
มันเปลี่ยนได้ด้วยเหรอลูก
เดี๋ยว
อ๋อ น้องจะมาช่วยพี่รีวิวพี่สกายรีวิวเหรอครับ
น้องขยับไปก่อนน้องขยับไปก่อน
เออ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 พี่สกายจะทำงาน
ทุกคนครับนี่เมื่อกี้ผมไปสลับตัวมาเมื่อกี้ผมเอาตัวที่ผมไปบิดกาชาปองมาเมื่อวานครับ ผมเอาไปบิด กาชาปอง เมื่อหลายปีก่อนแล้วมั้งครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
อาบน้ำปะ อาบน้ำไปเรียนบ้านคุณยายกัน
และวิธีการ
ส่งพี่สกายไปเรียน
ใส่ก็ไม่ใช่
ให้พี่สกายทำงานก่อนเนาะ
ก็ง่ายอยู่นะครับนี่แค่ แล้วพอเราจะเล่นเราก็เล่นแบบนี้ครับ
ว้าว เดี๋ยวคุณแม่เก็บให้ โปเกมอนเหรอเดี๋ยวพูดโปเกมอน
นี่ครับ นี่
ไปอาบน้ำให้พี่สกายทำงานด้วย
นี่คือตัวเล็กนะครับส่วนตัวนี้เป็นอันใหญ่ ถ้าทุกคนอยากได้อันใหญ่หรือตัวเล็กคอมเมนต์มานะครับ คุณชอบ ลูก วิธีการใส่ก็ง่ายๆเลยก็แค่ ใส่ โปเกมอนลงไปแล้วก็ใส่แบบนี้นะครับ ใส่โปเกมอนลงไปแล้วก็ปิด เอามาประกบกัน เอาประกบกันนะครับ นี่ครับ บางทีก็จะมีไอ้พวก เกล็ดๆออกมานะครับ นี่ ครับ นี่ผมไม่ถ่ายดูละเอียดเลย ปักปักกิง กิงกิงกิงปัก นี่แหละนี่คือ ถ้าใครชอบ ลูกเล็กกดก็ คอมเมนต์1มาถ้าใครชอบ ลูกใหญ่ก็คอมเมนต์2มา บ๊าย บายเดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ไว้ใต้ข้างล่างนะครับ แต่วันนี้ก็ขอลาก่อนนะครับบ๊ายบาย